วันนี้หนูนากับลุงเบนมาเลือกแหวนแต่งงานกันค่ะไม่กี่วันเราสองคนก็จะแต่งงานกันแล้วนะคะทุกคนเต้นมากๆเลยค่ะ
อีก ตื่น หนูนากับลุงเบนจะบินไปจดทะเบียนสมรสที่ประเทศเดนมาร์ก
ถ้าถามว่าอยู่เยอรมันทำไมไม่จดที่เยอรมันล่ะ เพราะหนูนายื่นเอกสารไปแล้วค่ะ แต่ว่าต้องรอค่อนข้างนานเลย อย่างต่ำคือ สองถึงสาม เดือนอีกอย่างอีกไม่กี่เดือนหนูนาก็จะคลอดลูกแล้วด้วยเกิดว่าคลอดลูกแล้วคงไม่มีเวลามาคิดเรื่องแต่งงานแล้วล่ะค่ะ
อีก ถ้า แต่ที่เดนมาร์ก
เอกสารต่างๆไม่ค่อยยุ่งยากเหมือนที่เยอรมันด้วย หนูนากับลุงเบนเลยตัดสินใจจะไปจดทะเบียนสมรสที่ประเทศเดนมาร์ก คุณพ่อคุณแม่ของลุงเบนก็บินไปด้วยกัน วางแผนไว้ว่าหลังจากจดทะเบียนสมรสที่ประเทศเดนมาร์ก ก็จะกลับมาจัดงานเลี้ยงเล็กๆที่เยอรมันครอบครัวของลุงเบนแล้วก็เพื่อนๆของลุงเบนค่ะ
กับ
วันนี้เราสองคนก็อยากได้แหวนคู่แบบน่ารักน่ารักในร้านก็มีให้เลือกหลายแบบเลยค่ะ
ค่ะ ใน
มีให้เลือกทั้งแหวนเพชรแล้วก็แหวนทอง
ค่ะ
หนูนาเลือกไม่ถูกเลยลายไหนก็สวยไปหมดเดินวนอยู่รอบร้านสักพักใหญ่กว่าจะเลือกได้
เดิน
แต่เลือกมาประมาณสี่วงค่ะ ค่อยไปตัดสินใจเลือกรอบสุดท้ายอีกทีว่าชอบแบบไหนมากที่สุด
ค่ะ
ลุงเบนบอกว่าหนูนาชอบวงไหนก็เอาวงนั้นแหละ อยากจะตามใจเมียเอาที่หนูนาชอบได้เลย พอเลือกแบบที่ชอบได้แล้วก็ลองมาใส่กันดู วัดไซส์วัดขนาดแล้วก็เลือกสี ข้างในแหวนก็จะสลักชื่อของหนูนากับลุงเบนลงไป พร้อมกับใส่วันที่ที่เราแต่งงานด้วยค่ะ จะได้ไม่ลืม ต้องรอให้เขาตัดแหวนของเราเสร็จนะคะ ถึงจะมารับแหวนได้อีกที ใกล้จะถึงวันแต่งงานของเราสองคนแล้ว หนูนานับวันรอทุกวันเลยค่ะ มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ผู้หญิงทุกคนใฝ่ฝัน ว่าสักวันจะได้ใส่ชุดแต่งงานสวยๆ สิ่งที่หนูนาใฝ่ฝันไว้ก็จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันแล้วค่ะ